ร้องมาโฆษณา
ครับ
อายพี่คนงามนี่นา
วันนี้อยู่ในงาน
คนงามเอ่
ไหว้ครูโบราณสอน
ยยอยอ ยอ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 
เดี๋ยวไปดู
ใช่เอ้ยคนจบจบนอแม่นจังอายงามงามนอแม่นจังเจ้าสร้างบ่ไปนอแม่นกินเขาบ่เมานอเจ้าจังใจคนขี้ไล่นอแม่นจังน้องกินเขาดอกแม่นไม้ป่า อายพี่คนงามนี่นะ คนงามเอ้ยยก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  ยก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  ชายเอ้ยไปบ่เมื่อนอแม่นน้ำนองเมื่อน้ำนอแม่นน้องบ่ค่ารถน้องบ่ให้เสียค่าเรือน้องบ่ให้จ่ายน้องที่ตายนอแม่นเป็นสางเอละวันน้องให้อายที่ตายเป็นรถกะละแม่นแท็กซี่วันนายดอกแม่นที่เหืออายพี่คนงามนี่นา คนงามเอ้ยยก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  ยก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  ใช่เอ้ยย่านก็จริงนอแม่นจังเอาสีชมพูนอเจ้าจังมาย่านคือตอกนอละแม่นมัดกาดำหน้าแล้วละเยียบตะตมละเยียบตะตมละเยียบตะตมคนงามของน้องนี่นะ คนงามเอ้ยยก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  ยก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  บัดนี้ขอสมพรนอแม่นไปให้ขอคนไทยนอทุกทุกท่านสุขสรันนอแม่นทนนาลาสดชื่นทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันคนงามของน้องนี่นา น้องขอลาแล้ว ยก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 
ครับก็ เป็นเสร็จว่าลำถวายมือเรียบร้อยให้ทุกท่านมีความสุขศิลปินทุกท่านมีความสุขขอเสียงหน่อยบนอ รวยรวยรวยเด้อแล้วเขาเริ่มเข้าสู่พิธีการครอบนะครับ
ครับ ครับ
ขันกำนนนะครับ
เท่าไหร่ดี
สำหรับท่านที่ต้องการจะครอบนะครูใส่ในขันกำนนนะครับ
ครับขันไว้ขันบูชาครู
ขันบูชาครูนะครับ
มันมึงเล่าเราขันคำน้นมานี่ไหม
ขันบูชาครูนะครับ
ครับ
1,500นะครับปกติ 1,500ปกติ1,500แต่วันนี้สนิทกันเลย
ครับเดี๋ยวกูกะ เหลือเท่าไหร่ครับ
100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาท
124 บาทครับ
124 บาทถ้าจะทำ200ก็ได้นะครับถือว่าเป็นการบูชาครู นะครับเกิน 124 บาทได้เอ้า
อ่ะ น้องที่เตรียมขันเอาขันมาเลยลูก
เอาคนแรกเลยนี่
ครับ เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก่อนนะครับเชิญ พี่หมาย
พี่หมายอ้อเชิญครับเสียหมายครับ
เชิญพี่หมายพี่แหววครับเชิญ
สวัสดีค่ะ
ตัวแทนจากผู้อุปการะคุณของเรานะครับที่ท่าน
ความ ไหว้ครูโปลังซอนนะ
นี่เป็นสิ่งที่ดีครับวันนี้
เดี๋ยว มี
ขอ
ดนตรีหลายวงดาราหลายคนเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับผม
เรียนเชิญนะครับตัวแทนจาก เทมโปนะครับวันนี้ครับ
สักครู่ครับ